สัทเทวะเกโลเกสมาร,าเรมมะเกสัพรมเกสัสมะนณะพราหมณิยาปชายสะสัทเทวามนุษยายอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจจัญญาสิงญานจัญปณะ,ะเมทัศนังอุทปาทิอะกุปาเมวิมุติอยะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพวติอิทัมาวจะภะคะวา อัตมนาปัจจวัขียาพิคุพระวตาภะควาตาพาจิตังอภินันทุงอม,มัสสมินจัปนะเวยาการณสมินพันยมานีอายัสมาตโกนลทันยสะวิราชังวีตมลังธรรมักจักคุงอุทปาทิยังกินจิสมัมยุสมุท,ยทัยธรรมสมุท,ยทัยธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติตะปะวัตติเตจากพระควตาธรรมมาจากเกหุมมาเทวาสัตถมนุษาเวสุงเอตามพระควตาภาลานสิยังอิสิปตนีพิกขทาเยอนุตร,รังธรรมจากกังป,ปวัตติตังอปวัตติยังสามนีนวาพรามนีนวาเทวา เทเวนวามารีนวาพระมูนาวาเกนะจิวาโลกาสมินติภูมมานังเทวานางสัตทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตถมนุษสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตทังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัตธรมนุษสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตว์ทางสุตตวายามาเทวาสัตธรมนุษสาเวสุงยามานังเทวานางสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัตธรมนุษสาเวสุงตุสิตานางเทวนังสัตว์ทางสุตตวานิมมานารติเทวาสัตธรมนุษยสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานางสัตว์ทางสุตวา ารานิมมิตรวะลาสวัตตีเทวาสัตธมนุษาเวสุงปารานิมมิตรวะสวัตตีนางเทวานางสัตย์ทางสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัตธมนุษาเวสุ้งเอตัมภควตาภารานสียังอิติปตนีพิกทาเยอนุตรังพรมมาจากกลางประวัติตังอัปประวัติยังสมณีน,นาวะพรามณีนาวะเทวาเทเวเนะ วามาเลนวาพระลุมุนาวาเกจิเกนติวาโลกาจมินติอิทธหเตนะคนาตานะมุหุตเตนะยาวะพระมลกาสัตโ์ทอับพุกขัดคัดฉิอายันจัทสะสหศีโลกตาตุสังกัมปิสัปกรรมปิสัมปะเวทิอัปปมาณูจะโอราโดโอภาโซโลเกปาตุไล โหสิอัตติกรมมีวะเทวานังเทวานุภาวังอะทะครูปะคะวัตภะคะวาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวะตะภูกูนทันโยัญญาสิวะตภูกูนทันโยติอิติหิหังอายะสมาโตกูนทันยสะอัญญากูนทันโยตวนามังอะโหสีติพุทธานุสติ อิติปิโสพระควาอนะหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจะรณะสัมปันโนสุกโตโนกวิทูอนุตรโรปุริสธรรมมาสาราติสัตถาเทวมนุษย์านางพุทธโธพระควาติธรรมมนุสติสวาคาตูพระควาตาธรมโมสันทิตโกวกาลิโกเอหีปัสติโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิต สังฆานุสติสุปฏิปันโนพระเขาวาตัวซาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระเขาวาตัวซาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพระเขาวาตัวซาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนพระเขาวาตัวซาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปริสยุคานิอัตถะปริสปุขาลาเอสัสพระเขาวาตัวซาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอัญชลีกัลเลนีโยอนุตตะลังปุญญยเขตังโลกัสสาติ Tin piyang mantang. Tin piyang mantang ya sangta. สังกูนางอุปสันติสเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะภูตันจะมหาราชาตวังมังปูสัตุุนทีปังกาเรเทโวสุโปเซจิกินจิเทโวเยสกโกปัดชังทัศมิ่งกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีประตูประวันตุมีสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทะานางสเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกัตตวา สกัตตวาพุทธรัตนังโอตทังอุตมังวารังหิตังเทว่ามนุษย์สานังพุทตเตเชนะโสทินานัสสันตุปัสสาวาสะเพทุกขาวูปตะเมนตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอตทังอุตมังวารัง อาดิราหูปัสมานังธรรมมเตเชนะสโทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปัตเมนจุเตสักตะาวาสังครนาตตนางโอตทังอุตมังวารังอาหูเนยังปาหูเนยังสังคาเตเชนะสโทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปัตเมนจุเต อิติปิโสพระควาอัฏหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจรณะัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาซาลาิสัตถะเท,าท,าทวะมนุษานังพุทโธพระควาติสวาคาโตูพระควาตาธรมโมสันทิ่ติโกอากาลิโกเอหิปัตติโกโอปันญิโกปัจจตังเวมตตาโพวิญญูหีติ ตุปฏิป uh <vit> ันโนปะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนปะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนปะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนปะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาลิปรสสยุคานิอัตถาปุริสปุขคลาเอสสะปะคะวะโตสาวกสังโฆอหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ จินนมนีปียังมันตังยะสังทาสังกูนังอุปสันติสินีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะภูตันจะมหาราชาตะวังมังโปตัตุนูทีปัง กาเลเทโวสุโปเซทิกินจิเทโวเยสักโกปัดชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตพวันตุมีสิทธิลาพังชนะนาเยมณีจินดาปิยังจ่ทัตังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักตะวาพุทธรัตานังโอตทังอุตมังวารังหีตังเพวมนุษสานางพุตเตเชนัสโธทินานัสันตุปัดทวาสัพเพทุก้าวูปัจเมนตุเตสักตะวาทั มารตะนังออตะทั้งอุตมังวะรังป่าลราหุปะสมานังทำมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสพเพพยาวูปัตเมนตุเตตากตะวาสังฆาตตาังโอตะทั้งอุตมังวะรังอาหูเนยยงปาหูเนยัางสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสพเพพยาวูปัตเมนตุเต อิทิปิโสพระควาอะระทังสัมมาส้ำพุทโธวิชาจะแลนทสัมปันนูสุกโตโลกัวิทูอนุตตโลปุริสธรรมมาซาลัทิสททัตถาเทวมนุษย์นะนางพุทโธพระควาติ สวาค้าตัวพระควตาธรรมูท่านทิติโกอกาลิโกเอหิปัสติโกโอปนังย,ยิโกปัจจัตตังเวทิตับโพวินยูหีติทุปฏิปันโนพระคาวตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระคาวตัวสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระคาวตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระคาวตัสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปริสยุคาณิอัตถุริสปุข,ขาราเอสาวพระคาวตัสาวกสังโฆอหาหุเนโยปาหุเนโย ทักขีเนยโยอัญชลีกัะละนีโยอนุตรางพุญยักเขตังโลกสสาติอาชินาชรสมเด็จพระพุทธาจย์ตรงคุมรังสีชยาสนากตาพุทธาเชตาวามารังสวาสหานางจัตุสัจจาสพังนัสังเยปิวิงสุนราสภาตันทังกะราธาโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปฏิฏตาไมาหงัง มัตเกเตโมนิสลาซีเซปฏิทิโตมหังพุทธโธธรรมูทวิโรจนีสังโฆปฏิทิโตมหัองอุเรสัพพคุณากะโรหาทะเยเมอนุรุตโธสาลีปุธโธจะทักขนินนโกนทันโยปิฏิภาคาตมิงโมคลานจะวามะเกทักขิเนสวนีไนมหัองอาสุงอนันทลาหุโลกัสโปจะมาหานามูอุพาสุงวามะโสตะเกเกสันเตเกสโตปิฏิภาคัตมิงสุริโยปะภาวะาปะภากะลโร นิสินูสิลธรรมปโนโซพิโตมุนีปุงคาโวกุมาลกัสโปเทโรมเฮซีจิตวารตะโกสูไมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสีคุณากะโลบุนนูอังคุลิมาโรจะกอุปาลีนันสีวลีเทราปัญจะมีชาตาณราตีติลกามะมะศีสาสีติมหาเทราวิจิตาชินาสาวกาเอตตาสีติมหาเทราที่ตะวันตูชินูระสาชะลันตาศีระเตเชนะมังอังคมัง เคสุสันติตาราชนังปูรโตอาสิทักีเนเมตตัสุตกัรทัชกังอัดปัดฉโตูอาสิวามีอังคุลิมาละกังขันธโมมูริตันจะอาตานาทิยสุตกัรอากาเสชชนังอาสิเซสาปาการิสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการังกาตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิรัชตุปัตถวา วัสโตเมสกิจเจนะสทธาสัมพุทธาปัญชลีทินะปัญชลาชมะชามิวิหรันตังมหีตเลสาถาปเรนตุมังสัพเพเจมมหาทุตป,ปุริสาสภาาอิเจวะมันโตสุกุตูสุระโคจินานุภาเวนะทิตุปัตถวธรรมานุภาเวนะทิตาดิสังโคสังคานุภาเวนะทิตันตรายโยสัตธรรมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชเชลีตี บทสวดพาหุงม,มหากาพาหุงสหัสสมาพิมมีจัสาวุทันตังคีมีขลางอุทิตาคูพระตัศเสนามาลังทานาทิธรรมวิจินาชิตาวามุนินโทตันเตจัสาพวันตุเตชยามังคลานิมาราติเรกามพิยุทธิจัตสักภาราติงคูรมปนาลาวากมะขัตมาทัตทายักคังคันตีสุทันตวิธินาทิตาวามุนินโทตันเตจัสาพวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคีลิงคาชาวรังอติมัตตพูตังทาวัด ขีจักกมามสานีวสุทาลุนันตังเมตตมุูเสกกวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจะซาพวันตุเตชัยามังคะลานิอุกคิตะคักขมติหัตสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธีพิสังขาตาโมนจชิตตวามุนินโตตันเตจะซาพวันตุเตชัยามังคะลานิกัตตะวานักัตธรรมุทาลังอีวะคับพินิยาจินตาจินจายทุก ทวิทาวัเจ้นานังทัจนะชนากายามัตเฉสันเตนโซมาวิธินาทิตาวามุนินโทตัทนเตจะทสาพระวันตุเตชัยมังคลานิจัจจังวิหายามัติสัตจักวาทเกตุงวาทาพิโลปิตามานางอัติอันทพูตังปัญญาปฏีปชาลิโตชิตาวามุนินโทตัทนเตจะเซสัตสาพระวัตุเตชัยามังคลานินันโทปนันทผู้ชจคังว,วิผูทางมาิตทิงปุตเตนเท ลาพุชักเคนาไตมาสป,ปัญโยอิทูปเทสาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตจะทราบพมันตุเตชัยยะมังคลานิถุกคาหาทิตที่พุชักเคนะสุทัตธาทางพราม,มังวิสุทธิชุติมิตรทีเพกาธิพานัง ยานาะคเทนะวิธินาะทิตตวามุนินโทตันเตสาภะวันตุตีชยามังคะลานิเอตาปิพุทธชายมังคะลาอัตทาคาทะ,าทะยูจะวจัวาจวานูทีนาทินีสาระเตมะตันตีหิตตวานนกาวิวิธานิจุปัตถวานิมูคังสุคังอธิขเมยานาลูตปันโ,โยมหากาลุนิกูนาโทหิตายะสัพพานินางปูเรตวาปารามีสภาปัตตุสัมโพ ธิมุตมมังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโฮตุเซชัยามังขลังชัยันตัวโพธิยามูเรศกยานังนันที่วัดรมคานูเอวางตะว,วังวิชโฮโฮติส,ย,สายามสุชัยมังคลีอปัสลาชิตาปัลังเกสีเซ ปะเถาปิปูคาลีอภิเศกเกัพะพุทานังอักขปปูปรมุตติสุนาขัดตังสุมังลังสุปะพาตังสมุตติตังสุขโนสุมุหุตตจะสุยิตังพรำมจารีสุปททกีนังปยากายกรรมังวาจากรรมังปททกีนังปททกีนังมนกรรมังปณีทีเตปททกีนาปททกีนานิกัตวาละพันตตีปทากีนี พวันตุศัพท์พมังคลังรักขันตุสัพท์พระเทวตาศัพ์พระพุทธานุภาเวนัสธาสวทีพระวันตุเตพระวันตุศัพท์พมังคลังรักขันตุศัพท์พระเทวตาศัพ์พธรรมมานุภาเวนัสธาสวทีพระวันตุเตพระศัพ์พระมังคลังรักขันตุศัพท์พระเทวตาศัพ์พสังฆานุภาเวนัสธาสวทีพระวันตุเตปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวะ สินีทุเปคาเลโพี่คาเลตตหิงตตหิงตาธรรมทาธานีทะเทตัมตาธรรมทาธานีนะพวันจุตบูชิตาโสทิงตะรูนเทตะเตหะวิหาวิหารมันทะเลเทลาจะมัดชานวกาจะพิกขบูซาลามิกาทานปตีอุบาสกาคามาจะเทซานิขมาจะอิสราสัปานาภูตาสุขิตาพวันจุตท ชาลาผู้ชาเยปิจะอันทัสัมภาวะสังเซทาตาอัทววปปาติกานิยนานิกังธรรมวรังปฏิจะเตทเพปิภุกขะสะการูนตุสังขายังทาตุจิรังสตังรรม,มูทำมะจรรมัทราจะปุกขลาสังคูโหนตุสมโคจะอัทายจะ หิตายะจะเอมเฮอัมเฮกลักขตุสัมทมสัตธรรมูสัมมบเพปิธรรมมาจาริโนวุตทิงสัมปาปุเนยยามะทำเม,มีอริยะปะเวทิเตปะสันนาหฮตุสัพเพปิปานิโนพุทธะสาสเนสัมมาทาลังปะเวชันตุกาเลีเทโบปวัสุปวัสตุ วุฒิภาวายาสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตลังอัตตะลาชังนิจจังหลักขันตุปัตปุตตะกังเอวังธรรมมีนราชานูประชังหลักขันตุสัพพาทาเทวตาอุยยชนะคถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตาจะนิทุกขพยาปตาจะนิพยาโซกัปปาตาจะนิโซกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเฮหีสัพพโตปุญยสัมปะทางสัพเพเทวานุมูทันตุสัพพะสัมปติสัตสิทธิยาทานังททันตุสัทธายศีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิลาตาโหนตุขัดชันตุเทวคเทวะ ตาคาาสัพเพุทธาภลระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพปโสสุมังทละปถาโหนตูสัพพังสุมงครังรักขันตูสัพปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนาตตาสุทีโหนตูนิรันต์าลังโหนตูสัพพังสุมงครังรักขันตูสัพปเทวตาสัพ พระธรรมมานุภาเวนัสตถาสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคพลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนัสตถาสทีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดพระสวรพระปรลิศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าจเจริญแรง และทางทั้งทางลูกและทางทมขอถวยเทพเจวบดาทั้งหลายโปรโดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนในครั้งนี้และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรโดอํานวยอุปก,กรณ์ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนว้าครูปีหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งวงที่สามิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประดิษ์จงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกป,ประาการเทน